มานะครับมาจนได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนที่อยู่ในกลุ่ม เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับนะครับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัวเน้นตัววีหรือว่าชุดโครงการที่วางไว้ให้ครับไม่ว่าจะเป็นในรอบดึกหรือว่าในช่วงเช้าครับก็สดชื่นการเต็มอิ่มเต็มคำอีกแล้วนะครับเต็มคาราเบลไปเลยเมื่อวานนี้นะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ตามตัวหน้าช่องนะครับเข้าสองเจ็บหนึ่งครับก็ยังทำกำไรให้เห็นกันอยู่เหมือนเดิมนะครับขอฝากด้วยละกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลอยู่กำลังหากลุ่มนะครับนำเล่นฟุตบอลอยู่นะครับกลุ่มสปอร์ตครับเก้าหนึ่งหนึ่งครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางบอลสดชุดโครงการหรือว่าตัวเน้นตัววีครับมีให้หมดจบครบที่เดียวอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญรับประกันความสดชื่นครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่นะครับสนใจอยากเข้าอยู่ในครอบครัวนะครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าบอกอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ครับเราไปดูกันที่สามตัวชัวร์จัดนะครับจะมีคู่ไหนกันบ้างไปดูกันครับเราไปดูกันที่ตัวแรกเลยครับบอมที่ศึก เดเอฟเบ โพคาครับจะเป็นคู่ระหว่างของสตุ๊ตการ์ตวันนี้จะเปิดบ้านพบทางด้านยูเนี่ยนเบอร์ลินครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับในเรื่องของอันดับ ranking ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับสตุ๊ตการ์ตเนี่ยเพิ่งสะดุดแพ้มาในเกมล่าสุดจากการเปิดบ้านแพ้กับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์มาที่สองประตูต่อสามเท่านั้นนะครับทางฝั่งของยูเนี่ยนเบอร์ลินเนี่ยต้องบอกว่าแพ้มายาวๆครับแพ้มารวดๆเลยนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับเวเดอร์เบเมนเนี่ยไปที่ศูนย์ประตูต่อสองนะครับภาพรวมในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยซ้ำไปนะครับบอกเลยว่านะครับย่ำแย่สุดๆนะครับสำหรับยูเนี่ยนเบอร์ลินทุกรายการพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแปดเกมหลังสุดครับเชื่อว่าเกมเนี่ยสตุ๊ตการ์ตนะครับน่าจะดูดีกว่าแถมได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับแพ้จากเกมที่ผ่านมาก็ต้องเรียกความมั่นใจในเกมนี้ครับนัดล่าสุดหรือว่า head to head ที่คู่นี้พบกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของยูเนี่ยนเบอร์ลินครับเปิดบ้านแพ้กับสตุ๊ตการ์ตที่ศูนย์ประตูต่อสามด้วยกันนะครับยังไงเกมนี้ครับมองว่าสตุ๊ตการ์ตอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีกว่าและต้องการเรียกความมั่นใจกลับมามากกว่าและเกมในบ้านแบบนี้นะครับไม่น่าจะผิดพลาดอย่างแน่นอนครับฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ตัวแรกใส่ที่เจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ตครับบังคับชนะอย่างเดียวคือจบนะครับไปดูกันตัวที่สองได้เลยครับมองไปที่ศึกคาราบาว คัพ อังกฤษนะครับจะเป็นคู่ระหว่างของเอ็กเซเตอร์จะเปิดบ้านพวกทางด้านมิดเดิลสโบนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วครับและผลงานของเจ้าบ้านในช่วงหลังครับค่อนข้างออกทะเลไปไกลนะครับเละเทะไม่เป็นท่าเลยก็ว่าได้ครับกำลังเมาหมัดกำลังเมามรสุมอยู่เลยนะครับคู่มาเยือนอย่างมิดเดิลโบครับผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าการันตีอยู่ยังอยู่ในมาตรฐานไม่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเชื่อว่าภาพรวมของคู่นี้ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับดังนั้นเนี่ยคู่มาเยือนอย่างมิดเดิลสโบนะครับพวกเขาดูเหนือกว่าในทุกๆมุมครับวันนี้น่าจะบุกมาเก็บชัยในบ้านของเอ็กเซเตอร์ไปได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเล่นในบอลถ้วยเก่งก็เหอะถึงแม้ว่าจะมีภาพรวมในการเล่นในบ้านที่ดีก็ตามแต่วันนี้ผมมองว่าขุมกำลังที่พวกเขานะครับต้องรับมือเนี่ยนะครับยากที่จะต่อต้านไหวนะครับวันนี้ใส่ตัวที่สองไปที่มิดเดิลสโบนะครับและตัวที่สามในค่ำคืนนี้ครับเรามองไปที่ โคปาอิตาลีครับนะครับจะเป็นคู่ระหว่างของโบโลญญาครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านเวโรนาครับคู่นี้ผมกล้าพูดได้เลยว่านะครับทางฝั่งของโบโลญญายังค่อนข้างมีทรงมากกว่าถึงแม้ว่าในเรื่องของเกมรุกอาจจะดูฝืดไปบ้างแต่ผลงานของเขานะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ถือว่ายังไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนทางฝั่งของเวโรนาครับที่หลุดฟอร์มไปไกลเลยนะครับยังไม่สามารถที่จะเรียกความมั่นใจแม้แต่เกมเดียวมาได้เลยครับและยิ่งเป็นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับเยือนทีไรต้องบอกว่าบรรลัยทุกทีนะครับเชื่อว่าเกมนี้ครับโบโลญญาเองพวกเขานะครับก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างดีแถมได้เปรียบในการเล่นในบ้านเลทและกระแสมันให้ทางฝั่งของโบโลญญาหน้าเดียวครับผมเชื่อว่าในเกมนี้ครับยังไงเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาน่าจะเปิดบ้านบทชัยไปในที่สุดได้อย่างแน่นอนตัวที่สามครับมองไปที่โบโลญญาได้เลยครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสามตัวชัวร์จัดในวันนี้ครับตัวแรกมองไปที่สตุ๊ตการ์ตครับตัวที่สองมองไปที่มิดเดิลสโบรห์ครับและตัวที่สามมองไปที่โบโลญญาครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสามตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากตามแนวทางเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการหรือว่าบอลสดครับก็มาติดตามกันได้ในครอบครัวเลยนะครับสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกท่านครับดูฟุตบอลอย่างมีความสุขลงทุนฟุตบอลอย่างมีระเบียบวินัยและที่สำคัญครับขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม